แกงเคยปลาแล้วอ่ะ
เก่งอะไรได้อ่ะ
แกงเคยปลาแกงเคยปลาเนี่ย เจอ อุปกรณ์ปลายางได้มาแล้ว
ไปไปไปกันนะไปไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มาตากันเลยล่ะครับ กับสนี่คุณ ตากล้องนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ มาชวนนาทุกกับว่าคุกทุก ตั้ม แกง อะไรทุก
แกง น้ำเกย
น้ำเกย
น้ำปลาเกี้ยว
แกงน้ำปลาเกี้ยวน้ำปลาเกี้ยว เรียกง่ายๆกันบ้านเรานะครับน้ำปลาเกี้ยวกับอุปกรณ์ มีปลั๊ก กับแล้วก็ปลายางเครื่อง
น้ำปลาย่างนี่เอาได้ปุ่นนะ
แล้วก็ กับ
มันอาย
ซึ่งกา เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องน้ำปลาเคี้ยวนิดนึงครับ น้ำปลาเคี้ยวนี่มันเกิดมาจาก การเคี่ยว นะครับ ก็ได้ตาเลยก็เคี้ยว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 
ลูกปลาลูกปลา
เริ่มมาจากก็ไปเอาลูกปลามาจากในคลองครับนี่หน้า กรอนออกมั่งดักกัดออกมั่งหยิกออกมั่ง ลูกคิ้ว คือว่า ปลาได้ลูกๆเด็กๆก้องปลา <laughs> เอามาเคี่ยวใส่ตามาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวมันก็เป็นน้ำออกมาแบบนี้แหละก็มาปั้น มาบีบ ไอ้น้ำมันนี่คือน้ำกับปกตังซึ่งแดงซึ่งมันยังเป็นกาก นู่นก็อีกเรื่องหลายนู่นก็แกงร้อยเหมือนกันกับเดี๋ยววันนี้เราก็อยาก แกงไอ้แบบนี้ กากนู่นเดียวเป็นปลื้มมีโอกาสสักวันเดี๋ยวก็ค่อยมาแกงไอ้เล่กันตักที่กับเดี๋ยวครับผม
ลงมือ
การจัดการนะครับผมตัวเดียวเราทุกว่ามันมีเตียงพ้นเตียงยิงกินเบอร์เตียงกันนะครับการลงมือจัดการ
ผสม
ส้มเหลืองส้มเลย ต่อไปนี้ก็คือไอ้คุกทุกนะครับแกจำนานการในเรื่อง ระเบิดแกงเคยๆครับ <coughs> ได้ครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับ บุดไฟ ใส่น้ำ กันต่อไปกันไอ้คุกทุกบรรยายนะครับ วิธีการแกง
ก็ใส่ เหลืองแต่นี่เป็นเหลืองแกงพริกครับ รสชาติเข้มข้น
เข้มข้นผลใน
น้ำหมักน้ำ
ก็คอยติดตามกันเลยนะครับผม เก่งหลังห้อมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่ปลาใช่ไหมนะลูก
ได้ปลาได้ปลา
ปลาเดี๋ยวก็ย่างแล้วครับ ไฟ ใส่ไก่บักนะทุก ไก่อื่นได้ไหม
ไก่บัก นี่ลูกตัวนะตัวลงไปได้เดี๋ยวแกงจำเพื่อ
ใส่ไก่บักเค็ด
ไม่ใช่เลย
ใส่ปลาเกี๊ยว ปลาเกี๊ยวบรรจงตีลงไป ยังละมุนละมุม นั่นกับบุ้ม หัวใจของแกง ร่องพุก
เอาเท่นี่กินละ นอกก้านอกก้า อันนี้ไม่ต้องนี่เลยนะกดเร็วยัง กดไปตัดต่ออีก นอกก้าได้ก่อนสักเดี๋ยว
ลมปักลมปักลม แต่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผัก นะครับผม ผักกันไรทิ้งลมลม ลูกเกลือ ลูกตัว โอ้กระลุยเม็ดกับ ลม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  แล้วก็ตามโดย
ใบกรูดกับใบตับมังนิดนึง
ใบกรูดกับใบตะมั่ง ผมความหอมและรสชาติ
แล้วก็เพิ่มน้ำตาล เพื่อตัดความเข้ม เดี๋ยว ความเข้มของน้ำปลาเคี่ยว จน
ลงไป
แล้วก็ จูรสสักเล็กน้อย
พวกนัวพวกนัว กัน น้อยๆนะครับ ครับผม เรียบร้อยเลยครับ หลังนั้น เจ็ดเหลืองเจ็ดราวกับการแกงเคยปลาคือในแกงน้ำเคย ตอนนี้นะทุกแกก็จัดการนี่จิ้มเลย ว่ามันนี่ร้อยสักขนาดไหนครับผมลงเลยครับ ปัดไปมั้งครับ ผมน้ำลาย
ร้อยแม่งเออ ร้อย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 
แม่ไม่กัน ปักหมากับปักกินดีแต่ว่าผมจิ้มปลาก่อน ไอ้ยะไม่มีน้องเด็กจัดสุดยอดเลย มากูใกล้ครับน้องเล่เลย
มา มาไปใกล้มามากันมา
มาครับมากันมากันมา
เออ
ร้อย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  มาไปใกล้มาเลย
ไม่แต่ไหนไปเลยครับ
เอาเถอะ
ร้อยมากร้อยมาก
มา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  ร้อยร้อยร้อยเอาจานมากัน
โอ้ยแรงปลาเค็มตัวนี้โอ้ย
เอ็งเอาจานมา
เสร็จจากได้แล้วจิ้มแล้วว่าร้อยไม่ได้เรียบไปซึ่งก็หยัด ปิด EP นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว EP หน้า
เต็มตีแล้วดิ
EP หน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆร่อยๆมาตามกันตรงนี้ก็ คอยติดตาม กับผมกันนะครับอ๋ออย่าลืมแชร์กดแชร์ กด subscribe ง่ายกับผมกันนะครับเพื่อทีมงานของผมตรงนี้นะทุก คุกไก่ หลายๆคนก็ได้มีกำลังใจ ได้มากับข้าวร่อยๆทำให้ท่านผู้ชมก็ได้แลกกันต่อไปแล้วนะครับโอกาสนี้ผมก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ดีครับ
ร้อยร้อย